สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเจอนี่แล้วครับกับช่อง ขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ก็มา ฉีดยา สะสมอาหารครับผม สะสมอาหารเพื่อการออกดอกครับ วันนี้ก็มาฉีด3ถังครับผม ยาที่ผมใช้สะสมอาหารก็ ส่วนมากจะเป็น ของ บริษัทนี้ครับ แล้วก็มีนี่ครับ แคลเซียมโบรอน แล้วก็มี ปุ๋ย น้ำตัวนี้ครับที่ผม ใส่เพิ่มเข้าไป ก็มีแค่นี้เลยครับ แล้วก็มี เดี๋ยวใส่ปุ๋ยทางดินทางดินก็จะเป็น เท่าไหร่นะ424ครับของอีก เป็นปุ๋ยบริษัท ดัง ที่ซื้อมาไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วที่ยังเขาไม่ขึ้นราคาผมซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ใช้ไม่หมด แล้วก็ปีนี้ก็ใช้อีกเดี๋ยว ค่อยมาใส่วันหลังครับเดี๋ยววันนี้ <coughs> ฉีดไปก่อน พอใบตอนนี้ก็ นี่ครับ ใบดาบแล้วเดี๋ยวใบกำลังไหลครับผม ดูครับยาว จะใหญ่เท่า ใบชุดแรกแล้วครับ ก็ต้องมาใช้ ปุ๋ยตัวหน้าต่ำบล็อกครับผม แต่ส่วนมากเขาใช้หน้าศูนย์กันครับ ผม ก็ใช้หน้านี่นะครับ824แล้วแต่ครับ แล้วแต่ชอบได้หมดครับผม นี่ก็ จักจั่นกำลังลงพอดีเลยครับผม เหี้ยจักจั่นไปแล้ว ใบผมก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยครับกำลัง แทงใบดาบใบกลางใบสลัด ไล่ๆกันครับผม หลายรุ่น ก็ อยู่ประมาณนี้ครับใบ ลูกติดอยู่นี่ครับที่อัปเดตไปคลิปที่แล้ว ก็ โอเคครับเดี๋ยวเรา มา ผสมยาแล้วก็ ฉีดยากันนะผม แล้วตอนนี้ก็ ฉีดเสร็จแล้วครับผม ฉีดแบบชุ่มฉ่ำกันไปเลยครับ น้ำ แบบว่าหยดตรงปลายใบเลยครับ ต้องฉีดในชุ่มครับรอบนี้ ตอนนี้ก็กำลัง เก็บสายอยู่ครับผม ก็ฟ้าก็ มืดๆมาแล้วครับ ก็น่าจะทันครับผมขอเวลาใบแห้งสัก ครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวครับ ใบก็เริ่ม ไหลมานิดๆครับ ใบใหญ่ครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับฉีดบล็อกไปแล้ว น่าจะอยู่ ก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มาฉีดยา สะสมอาหาร รอบแรก รอบสองรอบสอง รอบที่สองแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ